โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็มาอยู่เกม Red Cat นั่นเองนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูแมวเซต The Dynamite นั่นเองนะฮะก็ก่อนที่จะไปลุยก็ขอบคุณ fan art ทุกคนด้วยนะที่ส่งภาพเข้ามาใน Discord ด้วยนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากส่ง fan art ก็สามารถส่งได้ที่ Discord เลย มาที่ตัวแรกนะฮะ Ice Crystal Cat นะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีเลือดอยู่ที่ 34,000 นั่นเองนะฮะ damage อยู่ที่ 36,000 นะฮะระยะการโจมตี 425 นะฮะ knockback 3 ครั้ง speed อยู่ที่ 8 damage เฉลี่ยนะฮะอยู่ที่ 5,018 นั่นเองนะ damage เฉลี่ยก็ถือว่ากลางๆนะฮะไม่ได้มาก โจมตีแบบ Area Attack นั่นเองนะฮะแล้วก็ใช้เงินในการเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาอยู่ที่ 3,300 นะฮะแล้วก็จะมี skill นะฮะมีโอกาส 100% นะที่จะ freeze สีแดงเป็นระยะเวลา 4 วิ สำหรับในร่างแรกกับร่าง2นะฮะโอกาสติด skill freeze นี่ก็จะเป็น 50% นั่นเองทำให้แมวตัวนี้นี่มันค่อนข้างที่จะ <laughs> skill มันเหมือนกับApple Cat มากเลยนั่นเองนะทำให้เจ้าตัวนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเองนะเพราะว่า Apple Cat เนี่ยพอขึ้นร่าง 3 นี่มันก็จะมี skill มีโอกาส 100% นะที่จะ freeze สีแดงเหมือนกันเป๊ะๆเลยนั่นเองนะแต่ว่าIce Cat เนี่ยมันจะ freeze แค่ 2 วิไงสำหรับIce Crystal Cat เนี่ยมันก็จะ freeze 4 วินั่นเองนะทำให้เจ้าตัวนี้ ดูด้อยลงนั่นเองนะเพราะว่ามีตัวที่ดีกว่ามาแทนที่นั่นเอง แต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะยังมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกับ iCat นั่นก็คือมันจะ freeze นานกว่า 2 วินาทีนั่นเองนะฮะแล้วก็ระยะการโจมตีของเจ้าตัวนี้มันก็ไกลกว่า iCat ด้วยนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับในเซตนี้เลยนะฮะก็จะมีจุดเด่นอยู่ตรงที่ราคาถูกนะฮะกว่า Uber เซตอื่นๆ แล้วก็ recharge เร็วนั่นเองนะสามารถส่งได้เรื่อยๆเลย แต่ก็จะไม่เท่าเซตUltra Soul นั่นเองนะเซต Ultra Soul นี่สแปมส่งปึ๊บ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 เลย <laughs> โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับเจ้าตัวนี้นะมันก็จะมีจุดเด่นอยู่ตรงที่เมื่อเราใส่ Cat Combo ไปนะฮะมันก็จะ freeze ตลอดเวลาเลยทำให้เจ้าตัวนี้มันดูโหดมากเลยนั่นเองนะ freeze ยังไม่หมด โจมตีครั้งและได้แล้วนั่นเองนะมันก็ freeze ตลอดเวลาเลยนั่นแหละนั่นเองนะฮะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะใช้ Cat Food ในการ EVO โดยสีม่วง 4 อัน สีแดง 8 อัน สีฟ้า 3 อันนะ สีเหลือง 6 อัน แล้วก็ Epic Cat Food อีก 4 อันนะในการ EVO แล้วก็อีก 1 ล้าน XP ด้วย แล้วก็จะมี Talent นะฮะSurvive นะฮะ มีโอกาส 100% นะที่จะรอดจากการโจมตีที่รุนแรงนะเมื่ออัพเต็ม แล้วก็ Resist Slow นะฮะ ลดเวลาในการโดน slow 70%นั่นเอง แล้วก็ Curse Immunity นะที่แตกต่างจาก iCat นะ เพราะว่า iCat มันไม่มี skill ป้องกัน curse นั่นเองนะฮะ เมื่อเจอ skill curse นี่ iCat นี่ทำอะไรไม่ได้เลย แต่สำหรับเจ้าตัวนี้นี่ สามารถ freeze ต่อได้เรื่อยๆเลยนั่นเองนะฮะ ถ้าอัพtalent ป้องกัน curse มา แล้วก็ Defense Buff แล้วก็ Attack Buff นั่นเองนะฮะ เพิ่มเลือดอีก 20%นะฮะ แล้วก็พลังโจมตีอีก 20%ตัวต่อมานะ Cat Machine MK3 สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีเลือดอยู่ที่ 153,000 นั่นเองนะ เลือดถือว่าเยอะเลย แล้วก็ damage อยู่ที่ 4,438 นั่นเองนะฮะระยะการโจมตี 190 knockback 1ครั้งนะ speed อยู่ที่ 15 damage เฉลี่ยนี่สูงมากๆเลย damage เฉลี่ยอยู่ที่ 1608 นั่นเองนะโอ้โห damage เฉลี่ยนี่ถือว่าใช้ได้เลยนั่นเองนะ ขึ้นถึงหมื่นเลย แล้วก็โจมตีแบบ Area Attack ด้วยนั่นเองนะฮะโจมตีหมู่ แล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะใช้เงินในการเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาอยู่ที่ 3,600 นะ ถือว่าถูกมาก ถูกกว่าเซตมังกรอีกนะฮะ ถึงเกือบ 2 เท่าเลยสำหรับบางตัว แล้วก็จะมี skill นะ resist ต่อ red แล้วก็เอเลียนนั่นเองนะฮะทำให้โดน damage จาก red แล้วก็เอเลียนน้อยลงนั่นเองนะ สีแดงแล้วก็เอเลียน แล้วก็สำหรับในร่างที่ 3 นะก็จะมี Wave Shield เข้ามาด้วยนะทำให้เจ้าตัวนี้เวลาโดน Shock Wave นะทำให้ไม่ได้รับ damage จาก Shock Wave นะแล้วก็จะทำให้ Shock Wave หายไปด้วย ก็ถือเป็นตัวที่เอาไว้แก้ทางพวกตี Shock Wave ได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะฮะ แต่มันก็จะมี <laughs> อีกแล้วนะฮะตัว super rare นะอย่าง Octopus Cat นี่ก็สามารถใช้แทนกับเจ้าตัวนี้ได้ เพราะว่ามันมี skill Wave Shield เหมือนกันเลย เลยทำให้เจ้าตัวนี้ มีคู่แข่งนะ มีคู่แข่งก็คือ Octopus Cat Octopus Cat มัน ใช้เงินน้อยกว่านะฮะ แต่ว่า Octopus Cat นี่มันเลือดน้อยกว่านั่นเองนะทำให้บล็อกShock Wave ได้ไม่ดีพอนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีเลือดเยอะกว่านะทำให้ Shock Wave ไปถึงด้านหลังได้ยากกว่านั่นเองนะ สามารถยืนค้ำได้นานกว่านั่นเอง ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะ จะใช้ Cat Food ในการ EVO โดยสีม่วง 4 อันนะ สีแดง 7 อัน สีฟ้า 7 อัน สีเหลือง 3 อัน แล้วก็ Epic Cat Food อีก 4 อันนะ ในการ EVO แล้วก็อีก 1 ล้าน XP ด้วย แล้วก็จะมี talent นะฮะ freeze นะฮะมีโอกาส 50%นะที่จะ freeze สีแดงแล้วก็เอเลี่ยนนะฮะ เป็นระยะเวลา 4 วินะฮะ เมื่ออัพเต็ม ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ แต่ว่าสำหรับข้อเสียสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมคิดว่ามันเป็น <laughs> นั่นแหละนะเป็นตัวแท้งนะ แล้วมันก็โจมตีใกล้ด้วยทำให้เจ้าตัวนี้ตายง่ายไปหน่อยนั่นเองนะฮะ ถึงเลือดมันจะเยอะก็เหอะ แล้วก็ damage ก็ค่อนข้างดีด้วย แล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีข้อเสียตรงที่ มันกว่าจะโจมตีแต่ละทีนี่มันใช้เวลาชาร์จอยู่นั่นเองนะฮะทำให้ศัตรูนี้สามารถขัดการโจมตีได้นั่นเอง แล้วก็ การชาร์จนี่อีกอย่างหนึ่งเลย บางทีมันก็ตายก่อนที่จะได้โจมตีนั่นเองนะฮะเพราะว่ามันมัวแต่ชาร์จ <laughs> นั่นเองนะฮะแล้วก็จะ talent ต่อไปนะ Immune to Knockback นั่นเองนะฮะไม่รับผลจาก Knockback แล้วก็ Movement Speed Up นะฮะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีก 10 หน่วยนั่นเองนะฮะ เมื่ออัพเต็ม แล้วก็ Defense Buff แล้วก็ Attack Buff นั่นเองนะ เพิ่มเลือดแล้วก็พลังโจมตี 20%ก็ถือว่าเป็นตัวที่ผมคิดว่า damage ดีนะ damage ดีเลย แต่ว่ากว่าจะโจมตีทีแต่ละทีนี่ลุ้น <laughs> ลุ้นว่าจะได้โจมตีหรือเปล่านะ เพราะว่ามันใช้เวลาชาร์จอยู่พอสมควรเลย แล้วก็เป็นตัวแท้งที่เอาไว้แท้งสีแดงได้ดีมากๆเลยนะฮะ ใช้เงินก็น้อยด้วย แต่เมื่อเอาไปเล่นกับด่านอื่นนะฮะ ผมก็ว่ามันดึงข้อดีของเจ้าตัวนี้ออกมาไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเองนะฮะ เพราะว่ามันตีใกล้ไปหน่อยนั่นเองทำให้เจ้าตัวนี้เวลาส่งทีนี่ต้องคิดพอสมควรเลยว่าจะเอาไปเล่นดีหรือเปล่า ตัวต่อมานะ Baroque Cat สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีเลือดอยู่ที่ 66,300 นะฮะ แล้วก็ damage อยู่ที่ 1,750 นั่นเองนะฮะระยะการโจมตี 180 นั่นเอง knockback 3 ครั้งนะ speed อยู่ที่ 12 damage เฉลี่ยนะฮะ 28,118 damage เฉลี่ยเยอะมากๆนะฮะเป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีมากๆเลยต่อวินาทีนะฮะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะก็จะเป็นตัวทำ damage เฉลี่ยนะได้ดีที่สุดอันดับ 2 เลยนั่นเองนะฮะรองลงมาจากบามุดร่าง 3ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ damage แรงขนาดนี้แล้วถ้าเป็นโจมตีหมู่นี่ถือว่าโคตรโกงนะฮะมันก็เลยเป็นโจมตีเดี่ยว <laughs> สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นโจมตีเดี่ยวนั่นเองนะฮะก็เป็นจุดบอดเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ แล้วก็จะใช้เงินในการเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาอยู่ที่ 3,000 นั่นเองนะฮะก็ถือว่าใช้ได้อยู่ถ้าเทียบกับ damage ที่ได้มานะฮะแล้วก็จะมี skill นะฮะไม่ได้รับผลจาก weaken เพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ เน้นเพียงแค่ damage แล้วก็เลือด <laughs> เท่านั้นเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะใช้ Cat Fruit ในการ evo โดยสีเขียว 5 อัน สีม่วง 7 อัน สีแดง 5 อัน สีเหลือง 7 อัน แล้วก็ Epic Cat Fruit อีก 3 อันนะฮะในการ evo แล้วก็อีก 1 ล้าน XP ด้วย ก็แนะนำให้ evo เป็นร่างที่ 3 ก่อนนะฮะถึงจะใช้ได้ดีร่างแรกกับร่าง 2 นี่ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าผมเอาไปใช้นี่ผมก็คงไม่ใช้หรอกนะฮะร่างแรกกับร่าง 2 เนี่ยผมจะใช้ร่าง 3 ซะมากกว่า <laughs> อัพไปขึ้นร่าง 3 นะแล้วค่อยใช้ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะก็จะมี talent นะฮะ Strength นั่นเองนะเมื่อเลือดต่ำกว่า 33% นะทำให้เจ้าตัวนี้ตีแรงเพิ่มขึ้นอีก 200% นะเมื่ออัพเต็ม โคตรดีนะฮะตีแรงไม่พอเพิ่ม damage อีกต่างหากนะเมื่อเลือดน้อย แล้วก็ wave resist นั่นเองนะฮะรับ damage จาก wave ได้น้อยลงถึง 50% นั่นเองก็ถือว่าดีนะสำหรับ talent อันนี้แล้วก็ Defense Buff นะแล้วก็ Attack Buff นั่นเอง เพิ่มเลือดแล้วก็พลังโจมตี 20% นั่นเองแล้วก็ Cost Down talent นี้สมควรอัพมากๆเลยนั่นเองนะฮะทำให้เจ้าตัวนี้ใช้เงินในการเรียกออกมาลดเหลือ2,250 นั่นเองนะฮะลดลงไป 750 เลย ลดลงไปเยอะมากๆนะฮะก็สามารถทำให้เจ้าตัวนี้นี่แบบส่งได้เรื่อยๆแบบไม่ต้องกลัวเสียตังค์ไม่ต้องกลัวเปลืองตังค์เลยนั่นเองนะเพราะว่ามันสามารถแทงได้ด้วยนะฮะเลือดมันก็เยอะพอสมควรเลยแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเท่าตัวแทงนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ <laughs> มันเป็นตัว damage นะมันไม่ได้ตัวแทงมันก็พอชนได้อยู่หรอกตัวต่อมานะ Paladin Cat สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีเลือดอยู่ที่ 39,100 นะฮะ damage อยู่ที่ 6,800 damage น้อยมากนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้แล้วก็ระยะการโจมตี 245 นะฮะ knockback 3 ครั้ง speed อยู่ที่ 7 นะฮะแล้วก็ damage เฉลี่ยนี่โคตรต่ำนะ 1,360 ต่ำมากนะฮะแล้วก็โจมตีแบบ Area Attack นั่นเองแล้วจะใช้เงินในการเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาอยู่ที่ 2,250 นะฮะใช้เงินน้อย <laughs> น้อยมากเลย แล้วก็จะมี skill นะฮะมีโอกาส 50% นะที่จะตีแบบติด cri นั่นเองแล้วก็มีไม่ได้รับผลจาก knockback นั่นเองนะฮะก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะก็เป็นตัวปรับ metal ที่ดีที่สุดนะที่ผมคิดได้แล้วนั่นเอง แต่ถ้าเอาไปเล่นกับ ด่านที่ไม่ใช่ metal นี่บอกเลยว่าตัวนี้โคตรกากกากมากๆนะฮะเป็นตัวเฉพาะทางนะที่เอาไปแก้ทาง metal โดยเฉพาะ ก็มันก็จะมี damage ที่น้อยนะฮะ แต่ว่าถ้าเทียบกับ metal แล้วถ้าติด cri ด้วยนี่บอกเลยว่าจุกๆนั่นเองนะ ถ้าไปสู้กับพวก metal สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะใช้ Cat Food ในการ evo โดยสีเขียวนะ4อัน สีม่วง 5 อัน สีฟ้า 4 อัน สีเหลือง 4 อัน แล้วก็ Epic Cat Food อีก 3 อันนั่นเองนะในการ evo แล้วก็อีก1ล้าน XP ด้วยสำหรับ talent นะก็จะมี freeze นะฮะสำหรับในเว็บนี้ <laughs> เขาไม่ได้บอกโอกาสติด freeze นะฮะ ติด freeze เป็นระยะเวลา 2.4 วินั่นเอง talent ต่อมานะ Zombie Killer ก็จะทำให้ซอมบี้ไม่ฟื้นนั่นเอง แล้วก็ Slow Immunity นะฮะไม่ได้รับผลจาก Slow แล้วก็ Defense Buff แล้วก็ Attack Buff นั่นเอง เพิ่มเลือดแล้วก็พลังโจมตี 20%นั่นเองนะเมื่ออัพเต็ม ก็ถือว่าเป็นตัวที่เอาไว้กำจัด metal โดยเฉพาะนั่นเองนะ แต่ว่า พอสู้กับพวกสีอื่นนี่กากมากกากมากๆเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเอาไปสู้กับ metal นี่บอกเลยว่าตัวนี้โหดที่สุดแล้วนะฮะ ต่อมานะ Cat in the Cradle สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีเลือดอยู่ที่ 105,400 นะฮะ แล้วก็ damage อยู่ที่ 59,500 ระยะการโจมตี 240 นะฮะ knockback 2 ครั้ง speed อยู่ที่ 12 นะฮะ damage เฉลี่ยอยู่ที่ 5,970 นั่นเอง แล้วก็โจมตีแบบ Area Attack นั่นเองนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะใช้เงินในการเรียกออกมาอยู่ที่ 3,150 นะฮะ ก็ถือว่าไม่แพงนะสำหรับตัวแท้งแล้วก็จะมี skill นะ มีโอกาส 30%นะที่จะ knockback floating แล้วก็ alien แล้วก็ wave attack นั่นเองนะ มีโอกาส 100%ที่จะสร้าง shock wave level 2 ออกมานั่นเอง แล้วก็ไม่รับผลจาก freeze นั่นเองนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะใช้ Cat Food ในการ evo โดยสีเขียว 6 อันนะ สีแดง 3 อัน สีฟ้า 6 อัน สีเหลือง 4 อันนะ แล้วก็ Epic Cat Food อีก 4 อันนะฮะในการ evo แล้วก็อีก 1 ล้าน XP ด้วย แล้วก็จะมีtalent นะฮะ slow มีโอกาส 40%นะที่จะ slow 2วินั่นเองนะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ แล้วก็ resist slow ด้วยนั่นเองนะสำหรับ talent ต่อมา ลดระยะเวลาในการโดน slow 70%นั่นเอง แล้วก็ immune to curse นะฮะ ไม่ได้รับผลจาก curse แล้วก็ defense buff แล้วก็ attack buff นั่นเองนะฮะ เพิ่มเลือดแล้วก็พลังโจมตีอีก 20%นั่นเอง ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวแท้งนะฮะ ซึ่งผมไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ เพราะว่าด่านที่มีศัตรู freeze นี่มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเจอด้วยดิ แต่เจอทีนี่ก็บอกได้เลยนะครับว่าปวดหัว ถ้าไม่มี skill ป้องกัน freeze นี่บอกเลยว่าปวดหัวแน่นอนนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวแก้ทางเมื่อเวลาคุณเจอกับศัตรูที่มี skill freeze ได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะฮะ แต่ว่าข้อเสียอย่างใหญ่ๆเลยก็คือเจ้าตัวนี้มันเป็นตัวแท้งนั่นเองนะฮะ ถ้าเป็นตัว damage นี่จะดีมากเลยนะฮะ มันตีใกล้ไปหน่อยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ตัวแท้งด้วยดีนะฮะ มีโอกาสตายสูง มี <laughs> โอกาสตายสูงนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ ตัวต่อมานะ Joyful Nurse Cat สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีเลือดอยู่ที่ 8,450 นั่นเองนะ damage อยู่ที่ 38,338 นั่นเองนะระยะการโจมตีอยู่ที่ 460 knockback 3 ครั้งนะฮะ speed อยู่ที่ 12 damage เฉลี่ยอยู่ที่ 5,814 นะฮะ แล้วก็โจมตีแบบ Area Attack ด้วย แล้วก็ใช้เงินในการเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาอยู่ที่ 4,350 ถือว่าเยอะกว่าตัวอื่นที่มันผ่านมาเลย เยอะกว่าตัวอื่นนะ ส่วนใหญ่นี่จะ 3,000 2,000 นะ ตัวที่ผ่านมาเนี่ย สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีskill นะ มีโอกาส 50%นะที่จะ slow floating แล้วก็ back นะ เป็นระยะเวลา 4 วิ แล้วก็มีโอกาส 50%ที่จะ knock back ด้วยนั่นเองนะฮะ แล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะใช้ Cat Food ในการ evo โดยสีเขียว 6 อัน สีม่วง 6 อัน สีแดง 3 อัน สีฟ้า 3 อัน แล้วก็ Epic Cat Food ในการ evo อีก 3 อันนั่นเองนะในการ evo แล้วก็อีก1ล้าน FP ด้วย ส่วน talent นะฮะที่เพิ่มมาก็คือ slow นั่นเองนะฮะทำให้มีโอกาสติด slow เพิ่มขึ้นอีก 30%นั่นเอง และ talent ต่อมานะ knockback เพิ่มโอกาสติด knockback อีก 30%นั่นเอง แล้วก็ immune to curse นะไม่รับผลจาก curse นั่นเอง แล้วก็ defense buff แล้วก็ attack buff นั่นเองนะฮะ เพิ่มเลือดอีก 20%นะ แล้วก็พลังโจมตีอีก 20%ด้วย ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่า skill พวก slow กับ knockback floating กับ back นี่ back ส่วนใหญ่นี่มัน knockback บ่อยอยู่แล้วนะ ไม่ต้อง knockback เพิ่มอีกก็ได้ <laughs> ตีไม่กี่ทีมันก็ knockback แล้วนะสำหรับสีดำส่วน floating นี่ก็ใช้ได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ติดskill นี่มัน 50%เท่านั้นเองนะฮะ ส่วน damage นี่ก็กลางๆนะ ไม่ได้แรงมากแล้วก็ไม่ได้เบามาก ก็เป็นตัว sup <laughs> ผสมกับตัว damage มันไม่สุดสักสายนะสำหรับเจ้าตัวนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเอาไว้ใช้ได้อยู่นั่นเองนะ เพราะว่ามันโจมตีไกลอยู่นั่นเองนะ 460 เลย ตัวต่อมานะ Cat Quest Hero สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีเลือดอยู่ที่ 71,400 นะฮะ damage อยู่ที่ 25,500 นะฮะ ระยะการโจมตีอยู่ที่ 350 knockback 3 ครั้งนะ speed อยู่ที่ 15 damage เฉลี่ยนี่น้อยมากๆเลยนะ 2,822 แล้วก็โจมตีแบบ Area Attack นั่นเองนะฮะ ใช้เงินในการเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาอยู่ที่ 3,450 นะฮะ ก็ถือว่าไม่แพงมากนะ เท่ากับต้นอื่นนะที่ผ่านๆมาก็ 3,000 3,000 เท่านั้นนะฮะ แล้วก็จะมี skill นะฮะ มีโอกาส 100%นะที่จะ Weaken Red Floating Black Relic นะฮะ ทำให้สีแดง Floating สีดำแล้วก็ Relic นะฮะ ลดพลังโจมตีอีก 50%นะครับเป็นระยะเวลา 5 วิ แล้วก็มีโอกาส 3%นะที่จะโจมตีแบบติด cri ด้วยนั่นเอง แล้วก็มี skill long distance นั่นเองนะฮะทำให้ไม่สามารถโจมตีใกล้ได้แต่โจมตีไกลแทนนะฮะ ระยะการโจมตีของlong distance ก็จะอยู่ที่ 200 หน่วยถึง 575 หน่วยเลยนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าไกลอยู่นะฮะ แล้วก็ไม่ได้รับผลจาก curse นะในร่างที่ 3สำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะใช้เป็นเม็ดนะฮะ ใช้ Cat Food แบบเป็นเม็ดนะฮะ สีเขียวนะ 3 เม็ด <laughs> สีม่วง 3 เม็ด สีแดง 3 เม็ดนะ แล้วก็Elder เป็นเม็ดอีก 1 เม็ดนะฮะ แล้วก็ Epic แบบเป็นเม็ดอีก 1 เม็ดนะฮะ ของใช้ EVO นี่น้อยนะ แต่ว่า 2 อย่างสุดท้ายนี่หายาก หายากอยู่ แต่ดีแล้วนะที่ไม่เป็นผลนะสำหรับElder ถ้าเป็น Elder นี่เป็นผลหายากกว่าเม็ดอีกนะฮะ แล้วก็ใช้อีก 1 ล้าน XP นะในการ EVO แล้วก็จะมี talent มาให้ด้วยนั่นเองนะ ก็คือ Dodge Attack นั่นเองนะ แล้วก็ป้องกัน Toxic นั่นเองนะฮะสำหรับ talent อันที่ 2 แล้วก็อันที่ 3 ก็คือ Resist Weaken นั่นเองนะฮะทำให้ลดระยะเวลาในการโดน Weaken ลง 70%นั่นเอง แล้วก็ Defense Buff แล้วก็ Attack Buff นั่นเองนะฮะเพิ่มเลือดอีก 20%นะ แล้วก็พลังโจมตีอีก 20%โดยส่วนตัวแล้วผมไม่มีตัวนี้นะฮะทำให้ ไม่รู้สิสำหรับเจ้าตัวนี้ผมคิดว่ามัน weaken ได้หลายธาตุนะ ข้อดีเลยก็คือ weaken ได้หลายธาตุแต่ว่ามันแค่ 5 วิเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ damage นี่เบามากสำหรับเจ้าตัวนี้ถือว่า damage เบามาก damage เฉลี่ยก็เพียงแค่ 2,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะฮะ แต่ว่ามันจะมีskill ติด cri ด้วยนะ ถ้าไปสู้กับ metal แล้วติด cri ขึ้นมานี่บอกเลยว่าหน้าสั่นเหมือนกันนะฮะ เพราะ metal ส่วนใหญ่นี่เลือดมันจะไม่ค่อยเยอะนะฮะ แล้วถ้าเจ้าตัวนี้ติด cri มาก็บอกเลยว่า damage แรงมากเมื่อเทียบกับ metal แต่ว่าเมื่อเทียบกับธาตุอื่นนะ เจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่ว่าตีเบามากนะฮะ ตัวต่อมานะ Last Watch Reborn นั่นเองนะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีเลือดอยู่ที่ 68,000 นั่นเองนะฮะ damage อยู่ที่ 153,000 damage แรงมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ ระยะการโจมตีอยู่ที่ 320 หน่วยนะ knockback 2 ครั้ง speed อยู่ที่ 8 นะฮะ damage เฉลี่ยนี่อยู่ที่ 9,180 นะฮะ damage เฉลี่ยนี่ถือว่าไม่ แรงนะแรงแต่ว่าเลือดอะน้อยสำหรับเจ้าตัวนี้ตีใกล้ด้วยโจมตีแบบ Area Attack นั่นเองนะฮะโจมตีหมู่ และสำหรับเจ้าตัวนี้จะใช้เงินในการเรียกเจ้าตัวนี้ออกมาอยู่ที่ 5,400 เยอะมากๆเลยนะฮะ เยอะกว่าทุกตัวที่ผ่านมานะฮะ เยอะที่สุดในเซตนี้แล้วนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ แล้วจะมี skill นะฮะ Strength นั่นเองนะฮะ เพิ่มพลังโจมตีอีก 50%นะเมื่อเลือดเหลือ 1% แล้วก็มันจะมา combo กับskill Survive นั่นเองนะฮะทำให้เจ้าตัวนี้ไม่โดน damage ที่ถึงตายได้นั่นเองนะฮะ ก็จะเด้งออกมานั่นเองนะฮะ แล้วก็จะเหลือเลือดอีก 1%ก็จะติด skill Strength นั่นเองนะทำให้โจมตีแรงอีก 50%ก็มันก็จะมาเป็น combo นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมี Savage Blow นั่นเองนะ มีโอกาส 30%นะที่จะโจมตีแบบคูณ2นะฮะ แต่ว่า skill นี้จะไม่เหมือน Critical ตรงที่มันไม่ตีทะลุ metal นั่นเองนะฮะ แล้วสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะป้องกัน Weaken Freeze Slow Knockback Curse Warp Web Toxic Surge นะฮะ ป้องกันทุกอย่างเลยนะฮะในร่าง 3 ก็ถือว่าเป็นตัวทำ damage ที่แม่งแรง สามารถทำ damage แบบครั้งเดียวนี่ถ้าติด skill Savage Blow ด้วยนี่บอกเลยว่าหายแน่นอน สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะใช้ Cat Food ในการ evo โดยEpic Cat Food Seed นะ 10 เม็ดแล้วก็ Elder Cat Food อีก 1 อันนะฮะ แล้วก็ Golden Cat Food อีก 1 อันนะฮะในการ evo แล้วก็อีก 1 ล้าน XP ด้วย ใช้ของ evo ยากมากๆนะ ผมยัง evo ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าขาด Epic Cat Food Seed ก็ต้องนั่งไล่เก็บนะฮะ สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะไม่มี talent นะฮะ สำหรับในร่าง 3 นี้ก็จะป้องกัน Toxic เพิ่มเข้ามานะฮะ แล้วก็ Surge Attack ด้วย ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ในร่างแรกกับร่าง2นี่บอกเลยว่าบางเป็นกระดาษ A4 เลยนะ บางมาก เจ้าตัวนี้ถึง damage จะแรงแค่ไหน แต่ถ้าไม่ได้ตีนี่ก็ไร้ค่านะฮะ เรียกออกมาแพงๆ แล้วก็โดนตีตายนี่ก็ไร้ค่าเท่าเก่า <laughs> มันโจมตีแบบ กว่าจะโจมตีนี่ <laughs> ระยะการโจมตีแต่ละครั้งนี่ก็บอกเลยว่ามันค่อนข้างนานนะฮะ กว่าจะโจมตีได้แต่ละทีแล้วก็ เงินนี่ใช้เยอะมากๆเลย แถมเลือดน้อยด้วยนะฮะ ตีใกล้ นะฮะ เลือดนี่สำหรับในร่างแรกกับร่าง2นี่ก็จะอยู่ที่ 34,000 นะ บอกเลยว่าบาง ถึงกระดาษมันจะบางแค่ไหนนะ แต่ว่ามันคมแน่นอนนะสำหรับเจ้าตัวนี้ เอาดิ แล้วก็ป้องกันทุกอย่างด้วยนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ ผมคิดว่าถ้า กันไม่ให้เจ้าตัวนี้ตายได้นี่บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้จะมีประโยชน์มากๆเลย ตัวสุดท้ายนะฮะ Dark Summoner ซาโตรุนั่นเองนะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีเลือดอยู่ที่ 36,550 นั่นเองนะฮะ damage อยู่ที่ 28,220 นั่นเองนะฮะ ระยะการโจมตีอยู่ที่ 470 knockback 3 ครั้งนะ speed อยู่ที่ 20 speed นี่ถือว่าเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ damage เฉลี่ยนะอยู่ที่ 3,244 ก็สำหรับ damage เฉลี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่ผมเจอนี่ก็จะประมาณ 5,000 นะฮะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยนิดหน่อย <laughs> นะฮะ โจมตีแบบ Area Attack นั่นเองนะ โจมตีหมู่ แล้วสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะใช้เงินในการเรียกออกมาอยู่ที่ 3,600 นะฮะ ก็ถือว่าไม่มาก ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ด้วย <laughs> ซึ่งผมยังไม่มีนะ มีโอกาส 100% นะที่จะ slow อาคุนั่นเองนะฮะ แล้วก็มี skill long distance ด้วยนั่นเองนะ ไม่สามารถโจมตีใกล้ได้ แต่โจมตีไกลนะฮะ เราจะมี skill นะ มีโอกาส 20% นะที่จะโจมตีแบบทะลุโล่นั่นเองนะฮะ แล้วก็ไม่ได้รับผลจาก Surge Attack ด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนั่นเองนะ ป้องกัน Surge ด้วย ซึ่ง skill นี้หายากมากๆเลย แล้วก็ เจาะโล่นี่ 20% นี่ผมคิดว่ามันค่อนข้างดีนะ เพราะว่าตัวเจาะโล่นี่มันยังไม่ค่อยมีด้วยนะ ในฝั่งของ เซิร์ฟอังกฤษนะฮะ ส่วนเซิร์ฟญี่ปุ่นนี่มีเยอะแล้วนะ ตัวเจาะโล่เนี่ย <laughs> ก็สำหรับใครที่มีตัวไหนนะ ก็คอมเมนต์มาได้นะว่าใช้ดีหรือเปล่านะฮะ โอเคสำหรับในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม